สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้ทำคลิปพอดีผมไปเจอรูปหลวงพ่อแดง ปี 10 กับปี 12 นะครับ ปี 2510 กับปี 2512 เป็นรูปเก่าๆที่ผมเคยได้แล้วก็ขายไปแล้วนะครับ ก็จะมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกันเพื่อจะได้มี ความรู้ในการแยกแยะบล็อกของหลวงพ่อแดง ในบล็อกท้ายๆนะครับ ซึ่งเหรียญหลวงพ่อแดงที่เอามาให้ดูในวันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อแดงบล็อก ก่อนบ่าจุดแล้วก็บล็อกบ่าจุดนะครับ เดี๋ยวจะมาบอกวิธีแยกว่าแยกอย่างไร ก่อนอื่นนะครับเหรียญหลวงพ่อแดงบล็อกบ่าจุดและก่อนบ่าจุดน่ะมีทั้งหมด2เนื้อนะครับ เท่าที่ผมเคยเจอมาก็คือมีเนื้อทองแดงแล้วก็เนื้ออัลปาก้า เนื้อทองแดงมีทั้งแบบชุบนิกเกิล แล้วก็เป็นรมดำนะครับ เนื้ออัลปาก้าก็มีทั้งแบบ ชุบนิกเกิลแล้วก็เป็นอัลปาก้าเปลือยนะครับสำหรับเหรียญหลวงพ่อแดงทุก รุ่นนะครับที่เป็น เหรียญแจกแม่ครัวเนี่ยถ้าเป็นเนื้ออัลปาก้าเปลือยนะครับจะหายากมากๆ แล้วก็ค่อนข้างจะมีราคาเพราะว่าความคมชัดเนี่ยค่อนข้างดี เหรียญที่นำไปชุบนิกเกิลสันนิษฐานว่าเกิดจากการปั๊ม หลายๆ ครั้งหรือว่าปั๊มนานๆไปเนี่ยบล็อกแม่พิมพ์เกิดอาการเสื่อม อาจจะมีสนิมขึ้นอาจจะเป็น รอยสะเก็ดเนื้อนะครับหรือว่าอาจจะเป็นบล็อกมีรอยนะครับ ก็ทำให้เหรียญไม่ค่อยสวยเขาก็เลยนำไปชุบนิกเกิลให้มีความสวยงาม นั่นเองนะครับ ต้องเล่าอย่างนี้ครับเหรียญหลวงพ่อแดงในยุคนั้นนะครับราวปี หลังปี 2503 เป็นต้นมานะครับหลวงพ่อแดงก็ มีชื่อเสียงมากๆนะครับการจะทำเหรียญแต่ละรุ่นก็เป็นการสร้างจำนวนเยอะๆหลังจากสร้างเหรียญ ปี 2503 หรือว่าเหรียญรุ่นแรกแล้วนะครับรวมถึงพวกแจกแม่ครัว ยุคแรกปี 2503 2505 นะครับก็มีการสร้างเหรียญรุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 ออกมานะครับในระหว่างที่มีการสร้างเหรียญรุ่น 2 รุ่น 3 รุ่น 4 ออกมาก็จะมีการสร้างเหรียญแม่ครัว พร้อมๆกันมาด้วยนะครับ ในวันนี้ที่นำมาให้ดูเนี่ยก็จะเป็น เหรียญแจกแม่ครัว ที่ว่ากันว่าสร้างในราวปี 2510 ถึงปี 2512 นะครับอันนี้เป็น ความรู้เกร็ดความรู้อีกอย่างหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆได้เรียนรู้กันนะครับเนื่องจากเหรียญ หลวงพ่อแดงบล็อกท้ายๆแต่ก่อนเนี้ยไม่ค่อยมีใครเล่น ประมาณ10กว่าปีที่แล้วที่ผมเริ่มเล่นพระเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ แจกแม่ครัวบล็อกท้ายๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปี10ปี12ปี14นะครับ ราคาจะถูกมากนะครับจะอยู่ที่ 200-300 เองนะครับสวยๆก็ไม่เกิน 400-500 บาทแต่ปัจจุบันนะครับราคาก็โดด
เหรียญรุ่นอื่นๆนะครับที่มีราคาเพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับ
ซึ่งถ้าดูตามในภาพนะครับก็จะเป็น ภาพที่2นะครับแล้วก็ภาพที่4อันนี้จะเป็นเหรียญก่อนบ่าจุดนะครับ และภาพที่1แล้วก็ภาพที่3นะครับอันนี้จะเป็นเหรียญบล็อกบ่าจุด เดี๋ยวทีนี้จะมาดูกันว่าดูอย่างไรว่าเป็นก่อนบ่าจุดและก็บ่าจุดนะครับ อันนี้ก็ให้เพื่อนๆดูแบบชัดๆก่อนนะครับว่าเหรียญ แจกแม่ครัวบล็อกบ่าจุดกับบ่าจุดเป็นแบบไหนนะครับ ลักษณะเหรียญก็เป็นเหรียญขนาดเล็กนะครับ เหรียญรูปไข่ขนาดเล็ก มีทั้งเนื้อ อย่างที่ผมเล่าไปแล้วคือทองแดงแล้วก็อัปปาก้านะครับมีทั้งแบบชุบแล้วก็ไม่ชุบนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อเป็นลักษณะหลวงพ่อครึ่งองค์นะครับก็คล้ายๆกับเหรียญ รุ่นแรกรุ่น2รุ่น3ทั่วๆไปนะครับที่เป็น ครึ่งองค์นะครับ โดยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเจอเหรียญที่เป็นอัปปาก้าชุบซะเยอะกว่าที่เป็นเหรียญทองแดงนะครับ ทีนี้ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะครับที่เขาว่ากันว่าเป็นบล็อกบ่าจุดหรือไม่จุดนะครับ ซึ่ง บล็อกบ่าจุดกับไม่จุดเนี่ยก็เป็นการสร้างคนละปีกันนะครับบล็อกบ่าไม่จุดเนี่ยก็จะสร้างก่อนแต่ก่อนเรียกเขาว่าบล็อกก่อนบ่าจุด บล็อกบ่าจุดจะสร้างทีหลัง เขาก็เรียกว่าบล็อกบ่าจุดจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ หลักการสังเกต เบื้องต้นนะครับอันดับแรกเลยนะครับก็ไปดูที่ บ่าซ้ายหรือว่าไหล่ซ้ายของหลวงพ่อแดงนะครับจะมีจุดเล็กๆอยู่จุดหนึ่งให้เพื่อนๆสังเกตดูในภาพที่1และภาพที่3จะเห็นว่ามีจุดชัดเจนเลยเป็นจุดไข่ปลากลมๆนะครับส่วน เหรียญที่2และเหรียญที่4จะสังเกตเห็นว่าบนไหล่ซ้ายหลวงพ่อเนี่ย ไม่มีจุดไข่ปลากลมๆนะครับให้ท่านสังเกตนะ บนไหล่ซ้ายหลวงพ่อก็เท่ากับว่าเป็นขวามือเรานะครับถ้าสังเกตจุดนี้ปั๊บเป็นจุดแรกที่ดูเลยถ้ามีจุดปั๊บก็แสดงว่าเป็น บล็อกบ่าจุดปี12ถ้าไม่มีจุดปั๊บเนี่ยก็แสดงว่าเป็นบล็อกก่อนบ่าจุดปี10นั่นเองนะครับ ทีนี้ถามว่าถ้าไม่มีจุดหรือว่าจุดบางๆเนี่ยจะสังเกตยังไงเป็น ว่าเป็นบล็อกก่อนหรือว่าบล็อก บ่าจุดนะครับอีกจุดสังเกตหนึ่งที่อยากให้เพื่อนๆได้สังเกตกันนะครับอันนี้ก็ เป็นความรู้ส่วนตัวนะครับแล้วก็มีการถ่ายทอดกันมานานแล้วนะครับ อีกจุดหนึ่งนั่นก็คือถ้าสังเกตคำว่าวินะว่าแหวนสระอิ บนสระอิเนี่ยจะมี จุดกลมๆให้ดูภาพที่ เพื่อนๆดูภาพที่2นะครับ และภาพที่4ถ้าจะเห็นว่าบนสระอิเนี่ยเหนือสระอิไปนิดหนึ่งเนี่ยจะมีเม็ดไข่ปลาซ้อนกันมานะครับ ทั้งแถวเลยวิ่งมา1เม็ด แต่บริเวณบนสระอิเนี่ยนะครับมีเม็ดไข่ปลาอีกเม็ดหนึ่ง อันนี้เป็นจุดสังเกตง่ายๆว่าเป็นบล็อกก่อนบ่าจุดนั่นเองนะครับ ส่วนเหรียญที่1นะครับแล้วก็เหรียญที่3ท่านสังเกตบนสระอิดู จะไม่มีจุดซ้อนขึ้นมานะครับก็จะไม่มีจุดไข่ปลาที่ มีเพิ่มขึ้นมานะครับอันนี้เหรียญที่1กับเหรียญที่3จะเป็น บล็อกบ่าจุดนั่นเองให้สังเกตง่ายๆนะครับถ้ามีจุด บนสระอิก็จะเป็นบล็อกก่อนบ่าจุดถ้าไม่มีจุด ก็เป็นบล็อกบ่าจุดนะครับ ทีนี้เรามาดู เหรียญแบบชัดๆกันนะครับว่าบล็อกก่อนบ่าจุดเป็นแบบไหนให้ท่านสังเกตเหรียญนะครับอันนี้ผมตัดมาให้แบบเต็มเลยนะครับ บริเวณบ่าซ้ายของหลวงพ่อนะครับถ้าสังเกตดีๆจะไม่มีจุดนะองค์นี้เป็นบล็อกก่อนบ่าจุดจะไม่มีจุด เห็นไหมครับ ชัดเจนนะครับ ซึ่งปัจจุบันมีการนำเหรียญบล็อกบ่าจุดเนี่ยไปสะกิดเอาจุดออกแล้วขายเป็นก่อนบ่าจุดดังนั้นจุดที่สามารถแยกอีกจุดหนึ่งได้ก็จะเป็นตรงนี้ก็คือจะมีเม็ดไข่ปลากลมๆบนสระอินะครับ จบไปสำหรับบล็อก ก่อนบ่าจุดต่อไปเป็นบล็อกบ่าจุด บล็อกบ่าจุดปี 12เนี่ยคาดกันว่านำเหรียญหรือว่าแม่พิมพ์บล็อก ก่อนบ่าจุดเนี่ยมาสร้างแล้วก็มีเขาเรียกบล็อกเกิดอาการชำรุดนะครับ พอบล็อกชำรุดก็จะมีเหมือนว่าเป็นบล็อกเป็นกากเป็นเกลื่อนนะครับเป็นผด พอปั๊มครั้งถัดๆมาก็จะทำให้เหรียญไม่ค่อยสวยเหรียญจะมีผดค่อนข้างเยอะไม่เรียบเนียนแล้วก็ เขาจึงนำมาชุบนิกเกิลให้สวยงามครับ บริเวณไหล่ซ้ายหลวงพ่อนะครับบล็อกบ่าจุดก็จะเห็นเป็นจุดสัญลักษณ์เห็นได้ชัดเจนนั่นเองนะครับ ตามที่ผมวงไว้ให้ดูนี้นะครับ ส่วนบนสระอิเนี่ยก็จะไม่มี จุดกลมๆที่เป็นจุดไข่ปลา เหมือนบล็อกก่อนบ่าจุดให้ท่านสังเกตตามนี้นะ ทีนี้มาดูด้านหลังของเหรียญนะครับจริงๆด้านหลังของเหรียญสันนิษฐานว่าเป็นบล็อกตัวเดียวกันหรือว่ามีการแก้ไขเล็กๆน้อยๆนะครับ เห็นไหมผมจะไม่เน้นด้านหลังเหรียญนะเพราะว่า คาดว่าจะใช้บล็อกเดียวกันนะครับ รอยตัดเหรียญ ก็คล้ายๆกันนะครับก็คล้ายๆกัน ซึ่งจริงๆแล้วในขณะนั้นอาจจะมีหลายบล็อกก็ได้นะครับแต่ลักษณะการจัดทำเนี่ยก็คล้ายๆกัน เลยไม่ลงตำหนิในส่วนนี้ให้ดูนะครับอันนี้มาดูภาพรวม ภาพที่1ภาพที่3จะเป็นบล็อกบ่าจุดเห็นไหมครับ ภาพที่2ภาพที่4เป็นบล็อกก่อนบ่าจุดให้เพื่อนๆจำภาพตรงนี้ไว้ ถามว่าจริงๆแล้วหลวงพ่อแดงเนี่ยมี เหรียญแม่ครัวกี่รุ่นจริงๆหลายรุ่นมากผมไม่อยากนับเป็นจำนวนรุ่นนะเพราะว่า ท่านสร้างหลายรุ่นมากๆเรื่อยๆมานะครับ ที่ทำให้เพื่อนๆดูวันนี้ก็เป็นเพียงแค่2บล็อกย่อยๆนะครับที่มีโอกาสเจอในสนามพระค่อนข้างบ่อยแล้วก็ราคายังไม่แพง พูดง่ายๆว่าแต่ก่อนเนี่ยผมไปสนามพระเมื่อ10 ปีก่อนเนี่ยไปเจอแทบทุกสนามเพราะว่าเซียนทั่วไปยังไม่ค่อยเล่น เนื่องจากพระแลดูค่อนข้างใหม่นะครับแลดูค่อนข้างใหม่แล้วก็ในยุคนั้นเขาเล่นแค่บล็อกแรกแล้วก็บล็อกบาลังตาไก่อะไรพวกนี้นะครับก็เลยยังความรู้ยังไม่เผยแพร่แต่หลังจากนั้นมา จนถึงปัจจุบันนะครับราคาก็โดดตามไปเรื่อยๆ แต่ก็ยังมีโอกาสที่จะได้เก็บในราคาถูกเพราะว่าตามบ้านเก่าๆก็ยังมีพระแบบนี้อยู่ค่อนข้างเยอะนั่นเองนะครับอันนี้ก็ทำไว้ให้เพื่อนๆได้รับชมกัน จริงๆแล้วบล็อกปี10กับปี12ก็จะมีอีกหลายบล็อกนะครับมีทั้งวงเล็บขีดนะครับมีทั้ง เรียกว่าสังคติจุดอะไรพวกนี้ก็มีอีก ก็มีโอกาสเดี๋ยวผมจะทำภาพมาให้เพื่อนๆได้รับชมกันวันนี้เอาแค่2บล็อกย่อยๆไปเรียนรู้ก่อน นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณครับ